สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านค่ะ คุณไข่มุก แล้วก็ใครคะ teacher อ้อน
คุณลิต้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ teacher อ้อนกับ teacher กอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ วันนี้กิจกรรมแรกของเรากิจกรรมอะไรคะ teacher กอย
ค่ะ วันนี้ teacher อ้อนกับ teacher กอย แล้วก็คุณไข่มุก คุณลิต้า จะพาเด็กๆ มาฝึกสมาธิโดยการท่องคำคล้องจองค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
ข้างซ้ายทำไงคะ teacher อ้อนกำค่ะ คุณไข่มุก อีกข้างหนึ่งแบค่ะ คุณลิต้า โอเคค่ะ โอเคนะคะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมคะ
โอเค
โอเค one two three
ฝนตก
เปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะ เอ๊ะ น้ำมาจากไหน มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะ นี่มันน้ำอะไร ตกลงมาเปาะแปะ
ตกลงมาเปาะแปะ
ค่ะ หน่วยของสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของพืชนะคะ เรามาดูความต้องการของพืชเลยค่ะ อันดับแรกนะคะคือดินค่ะ ดินเป็นที่อยู่อาศัยของพืช ดินแต่ละแห่งมีส่วนประกอบและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ต่างกัน พืชจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นค่ะ ค่ะ อีกอย่างคือน้ำค่ะ น้ำช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายแร่ธาตุเพื่อให้รากดูด แล้วก็ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปอากาศนะคะ พืชต้องการอากาศ ต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจค่ะ และเกิดคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสร้างอาหารค่ะ แล้วต่อมาแสงสว่างค่ะ แสงสว่างมีความสำคัญต่อพืชสีเขียวมาก เพราะพืชต้องการแสงเพื่อสร้างอาหารค่ะ และอุณหภูมิค่ะ ของอากาศที่เหมาะสม พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงค่ะ บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำค่ะ เด็กๆ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่กันค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญใช่ไหมคะ teacher กอย
ใช่ค่ะ คุณไข่มุกค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณลิต้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณไข่มุกกับคุณลิต้าเป็นคนพาเด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะ เริ่มเลยไหมคะ
ค่ะ
teacher กอย
ใช่ค่ะ คุณไข่มุกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
Are you ready?
Yes.
Okay, let's go. One jump, two jump, three jump, four jump, five jump. เย้ อ่ะกลับค่ะ One jump, two jump, three jump, four jump, five jump. เย้ คุณลิต้าพร้อมไหมคะ โอเคค่ะ let's go. One jump, two jump, three jump, four jump, five jump. เย้ One jump, two jump, three jump, four jump, five jump. เย้
เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองหากระป๋องแป้งที่เด็กๆใช้แล้วในบ้านมาทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยกระโดดขาสองข้างนะคะ เด็กๆ เราจะได้แข็งแรงเวลาเราเดิน ค่ะ Teacher ออน
โอเคค่ะเด็กๆทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมอัดคลิปกลับมาฝาก Teacher อ้อนกับ Teacher กอยนะคะ
ค่ะ รอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
English time of the day.
Repeat after me.
Three.
ต้นไม้ค่ะ
One more. Three.
Tree ต้นไม้ค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ชมคลิป Teacher อ้อนกับ Teacher กอยมีคลิปอะไรบ้างคะ Teacher กอย
อ๋อ คลิปให้เด็กๆกำแล้วก็แบ ท่องคำคล้องจองค่ะ คือ Teacher กอยกับ Teacher อ้อนก็จะท่องแล้วเด็กๆที่บ้านก็คือปฏิบัติตามเลยนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งคือคลิปการกระโดดสองขาเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เด็กๆ ชมคลิปแล้วเด็กๆอย่าลืมทำคลิปของตัวเองกลับมาฝาก Teacher อ้อนกับ Teacher กอยด้วยนะคะ
รอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบายค่ะ